จะจำกัดความว่ารถยอดนิยมก็ได้ รถอเนกประสงค์ก็ได้ รถคันนี้เป็นอะไรก็ได้ครับ ให้กับคุณครับ Toyota Alphard SC ปี 2020 ไปครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับ เนื่องจากรถคันนี้เนี่ยเป็นรถของผมเองนะครับ เป็นรถส่วนตัวนะครับ ที่ผมใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณสัก 2-3 ปีแล้ว คันนี้นะครับ ก็ถึงเวลาปลดระวางนะฮะ ก็จะต้องขายออกแล้วนะฮะ ก็เสียใจเหมือนกัน อันนี้รถผมเองครับ เดี๋ยวไปดูครับ Toyota Alphard นะครับ ปี 2019.20 เป็นตัวออปชั่นใหม่แล้วนะครับ เป็นโฉมออปชั่นใหม่แล้ว ตัวนี้ผมใส่ชุดแต่ง Modellista มาให้ด้วยนะ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเต็มที่นะฮะ ลูกยางกระเด็นออกมาแล้วนะฮะ เพิ่งจะเอามานะฮะ กระจังหน้านะครับ แบบนี้นะ นี่ให้ดูนะครับ ความสมบูรณ์ก็มีร่องรอยบ้างตามสภาพนะ ก็อันนี้วิ่งอยู่ 60,000 กว่าโลนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไฟหน้าอะไรต่างๆ ผมดูแลให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะฮะ ก็ตัวนี้ กันชนหน้าก็มีรอยนิดๆหน่อยสะเก็ดหินบ้างนะครับ ก็เนื่องด้วยว่าผมมีวิ่งไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะก็แต่ว่าสีสันเนี่ยเต็มนะฮะตัวนี้สีสันเต็มรับประกันไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนอะไรมาก่อนเลยนะ ไม่เคยเบียด ไม่เคยครูดอะไรเลยนะฮะตัวนี้นะฮะได้ชุดแต่ง Modellista นะครับหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ด้านข้างนะครับล้อเดิมนะครับยาง Bridgestone ปี 22 นะครับผมเปลี่ยนมาเมื่อปีตอนปี 22 ปลายปี 23 นะก็ดอกก็ยังประมาณสัก 60-70% นะยังวิ่งได้อยู่นะ Bridgestone นิ่มๆเลยนะฮะด้านข้างสีสันเต็มนะครับเนื่องด้วยตัวนี้เป็นตัว SC นะครับใส่คิ้วโครเมียมชุดแต่ง Modellista มาให้นะครับ ก็จะดูค่อนข้างครบครันนะฮะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวด้านนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ตามสไตล์รถตู้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังไฟดวงที่ 3 อะไรต่างๆ ตัวนี้ผมจอดอยู่ในร่มนะ ไม่ได้ตากแดดอะไรนะครับ ก็มีวิ่งไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะครับ ได้กล้องถอยหลังนะครับชุดแต่ง Modellista ไฟต่างๆท่อนะครับเห็นบูนนะฮะออปชั่นใหม่นะครับพอกดเขาจะเด้งขึ้นเองนะฮะถ้าเป็นออปชั่นเก่ากดต้องยกนะฮะนี่คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง โฉมใหม่กับโฉมเก่านะครับท้ายไฟฟ้านะครับ ให้ดูตรวจสอบตัวถังกันสักนิดนึงนะฮะรุ่นนี้เนี่ยราคาไม่ตกนะครับ รักษาดีๆ ดูแลดีๆ ราคาไม่ตกนะครับ ไม่ตกเลยนะครับ ในตลอดระยะเวลา หลายๆปีมานะครับเคยขึ้นไปนะครับป้ายแดงเคยขึ้นไป4ล้านต้นๆนะครับผมเคยขายมือ2ไปตอนนั้น10,000โลนะครับขายไป3.7 ล้านนะครับแพงกว่าป้ายแดงปัจจุบันอีกนะฮะเคยราคากระโดดขึ้นไปนะครับเบาะตัวนี้ผมพับไว้นะครับเป็น3แถวนะครับนั่งได้เบาะหลังนี่นั่งได้3คนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เบาะ VIP นะครับตรงกลางนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยคนจะชอบดูนะครับภายในนะครับต่างๆที่เขาเรียกกันว่าเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะยกขึ้นลงได้นะครับหูของเขาด้านข้างเนี่ยสามารถบีบนะครับหูของเขาเนี่ยสามารถบีบให้มันกระชับได้นะครับนี่นะบีบให้มันบีบหัวได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีใครใช้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาทำมาให้มันบีบอย่างนี้ได้นะครับแต่ผมว่าไม่เคยจะไปบีบมันนะฮะเบาะนะครับปรับไฟฟ้าตัวนี้ได้นะครับขึ้นลงหน้าหลังตัวนี้ได้นะครับแล้วก็มีพับน่องพักน่องตรงนี้นะฮะสมบูรณ์ทุกจุดนะครับเบาะเพราะว่าผมนั่งผมใช้อยู่ทุกวันนะครับเพิ่งจะเอาออกมาขายเนี่ยเมื่ออาทิตย์ก่อนนะตัวนี้เบาะรางเลื่อนยังสมบูรณ์นะครับไม่มีขาดไม่มีแตกอะไรนะครับหลังคาเป็นสลูปนะครับเปิดได้ใช้งานได้ปกติ ambient นะครับปรับสีได้นะครับโทนสีเนี่ยน่าจะมีประมาณสัก20 กว่าสีนะครับก็ค่อนข้างจะหรูหรานะครับแล้วก็ไม่เคยเก่านะครับสไตล์ SC ครับเบาะภายในดำนะครับสวยงามนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับให้จอใหญ่มานะครับตัวนี้สามารถไปอัปเกรดนะครับไปอัปเกรดให้ดูทีวีได้อะไรได้นะครับแต่ตัวนี้เป็น touch screen นะครับ Android นะครับแล้วก็เลขไมล์นะครับ 67,000 โลนะครับผมเช็คศูนย์โตโยต้ากาญจนาภิเษกตลอดนะครับอันนี้ประวัติอยู่ที่โตโยต้ากาญจนาภิเษกแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดผมเพิ่งจะถ่ายน้ำมันเครื่องมาอาจจะถึงรอบแล้วแหละนะใกล้แล้วแหละนะครับไปดูตัวถังข้างหน้าหน่อยเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเครื่องโตโยต้าเนี่ยซ่อมง่ายดูแลง่ายตัวนี้ไม่เคยจุกจิกไม่เคยงองแงนะครับผมใช้มาเนี่ยผมเคยแบตหมดครั้งเดียวที่ไอคอนสยามนะครับผมเคยแบตหมดครั้งเดียวที่สตาร์ทไม่ติดเลยนะครั้งเดียวใช้มา3ปีเนี่ยครั้งเดียวนอกนั้นไม่เคยกินข้าวลิงมาดูข้างในกันหน่อยน็อตเดิมไม่มีขยับไฟหน้าไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยซ่อมหนักไม่เคยเปิดฝาไม่เคยทำอะไรเลยนะฮะไม่เคยแต่ว่าดูแลตามระยะไอ้คำว่าไม่เคยทำอะไรเลยนี่คือดูแลตามระยะนะครับนะรถคันนี้เป็นรถของผมเองนะครับใช้มาตลอดระยะ3ปีลูกตอนนี้ลูกก็เริ่มโตแล้วเด็กๆเริ่มโตแล้วนะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นเล็กบอกตรงก็คือไปลองใช้รถไฟฟ้านั่นแหละนะครับไปลองใช้รถไฟฟ้าไปหาโน้ตฮาวเพื่อที่อนาคตเนี่ยจะเตรียมตัวไว้ขายรถไฟฟ้าผมก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของรถไฟฟ้านั่นแหละนะครับนะฮะรถตัวรถผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากอยากให้มาดูกันเองนะครับถือว่าก็เชื่อใจว่าเป็นรถผมนะครับก็ซื้อไปได้เลยนะฮะชื่อตรงผมขายเองนะครับปี 19.20 ออปชั่นใหม่แล้วกล้องฝาท้ายเปิดกระดกนะครับกระจกหน้าฝาท้ายเปิดนะครับได้นะคันนี้ใครที่มองหา Alphard คันนี้ก็สวยนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะฮะก็เอาไปราคาพิเศษนะครับราคาแบบตัดใจขายเลย 2,759,000 บาทนะครับปี 19.20 นะครับ ปี 19.20 เป็นโมเดล 20 นั่นแหละนะฮะผมก็รายงานตามว่าสำเนาลงแบบนี้ไม่อยากทะเลาะกับผู้ซื้อนะครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับตัวนี้ 19.20 แต่ย้ำนะครับเป็นโมเดล 20 ออปชันอะไรต่างๆเป็น 20 แล้วนะครับ ราคาย่อมเยาครับ เอาไปใช้ครับคุ้มครับ 2759 ล้านนะครับ แล้วก็อยากซื้อออนไลน์หรือว่าอยากจะมาดูตัวจริงก็ที่ AB Premium Motor ถนนกาญจนาภิเษก095 03 ตัว 54 ตัว AB Premium Motor ครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.